สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมกับเมนูเพื่อสุขภาพเช่นเคยนะฮะวันนี้ NUCLEABOX นะครับผม มีเมนูมาแนะนำนะก็เป็นกะเพรา ไข่นะกับเต้าหู้ไข่นะครับแคลอรี่น้อยมากนะครับผมก็วอร์มกระทะเสร็จปุ๊บนะก็สเปรย์น้ำมันเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆนะฮะทำใช้เวลาประมาณ5นาทีก็เสร็จแล้วนะครับโอเคแล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมโขลกลงไปนะครับ ง่ายๆเหมือนเดิม ก็เจียวให้มีกลิ่นหอมขึ้นมานะครับสเปรย์เราใช้นิดเดียวนะฮะน้ำมันเราใช้นิดเดียวจริงๆนะครับผม โอเคผัดให้มีกลิ่นหอมโชยๆขึ้นมานะครับแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ไข่ลงไป นะครับ โดยทั่วไปมันจะเป็นหมูสับหรือว่าไก่สับนะฮะแต่ว่านี่เราใส่ไข่ก็จะลดแคลอรี่ลงมานะครับก็ไข่1ฟองก็ประมาณ70แคลอรี่เหมือนเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวเราใช้เต้าหู้นะ1ก้อนนะเต้าหู้ไข่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ35แคลอรี่นะก็ประมาณ105แคลอรี่เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ใส่ผัก นะก็รวมๆแล้วเมนูนี้เนี่ย100นิดๆเองนะตีซะประมาณ150แคลอรี่เท่านั้นเอง ประมาณนี้อ่ะใส่หอมใหญ่ลงไปนะเพราะว่าหอมใหญ่นี่ ดิบอยู่นะฮะแล้วก็ใส่ไปผัดพร้อมกับไข่ได้เลย นะครับ แล้วก็โดยส่วนตัวแล้วผมชอบ หอมที่มัน นิ่มๆหน่อยนะครับก็เลยจะ ใส่ก่อนเสมอนะถ้าเกิดใครสังเกตหลายๆคลิปนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดเป็นสลัดเป็นยำเนี่ยก็ทานดิบได้ นะกินดิบได้ติดกระทะนิดหน่อยไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้น้ำมันเยอะหรือว่า เราอาจจะใช้กระทะเทฟลอนนะครับผมในการทำก็ได้นะครับก็จะไม่ติดกระทะแบบนี้ นะครับ พริกกระเทียมนี่ใครอยากได้กลิ่นหอมหรือว่ารสชาติเผ็ดไหนยังไงนี่ เพิ่มเติมเอาตามชอบนะครับโอเค แล้วก็นี้ใส่ถั่วลันเตานะครับ Green pea นะครับมีโปรตีนอีกเช่นกันนะครับ จากไข่กับ เต้าหู้นะครับ เต้าหู้ไข่ของเราเนี่ยก็จะประมาณ10 กรัมนิดๆนะครับโปรตีน ถั่วให้อีกสัก 2-3 กรัมนะอันนี้ไม่ โปรตีนไม่สูงมากนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคเลยถ้าเกิดเป็นสำหรับสาวๆก็จะพอดีมื้อพอดีโอเคเมื่อกี้ใส่แครอทไปแล้วนะครับผมก็แครอทรอบนี้ใส่ทีหลังเพราะว่าเราใช้แครอทที่ สุกมาแล้วนะครับปรุงสุกมาแล้วต้มนึ่งอะไรมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถั่วลันเตาก็เป็นแบบ frozen ก็คือเขาทำสุกมาแล้วนะครับ แล้วก็แช่แข็งมา freeze มานะครับเราก็มาแช่น้ำนะครับแล้วก็ เอาใส่ลงไปแล้วก็นี้มาแล้วพระเอกเรานะเต้าหู้ไข่วันนี้ แล้วก็ใส่พริก ชี้ฟ้าหั่นฉลับหน่อยเพื่อความสวยงาม นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่กะเพราลงไปเลยนะครับเพราะพวกที่เราใส่หลังๆนี่มันสุกหมดแล้วนะฮะเมนูนี้ที่ทำเร็ว <laughs> ทุกอย่างมันสุกหมดแล้วก็เขย่า นะกระทะหรือว่าผัดก็พยายามอย่าผัดแรงนะครับเพราะเดี๋ยวเต้าหู้มันจะเละนะครับเราอยากให้มันเป็นทรงๆอยู่แบบนี้ นะครับ ถ้าแห้งไปก็ใส่น้ำซุปได้แบบเมื่อสักครู่นี้ นะครับ เดี๋ยวเราปรุงรสไปแล้วใช่ไหมนะครับ ปรุงรสเราใช้น้ำตาลนิดนึงนะครับไม่ถึง1ช้อนชานะครับ แล้วก็ เป็นน้ำปลานะครับรอบนี้หรือว่าอาจจะเป็นซอสปรุงรสก็ได้ นะ แล้วแต่เลยแต่ว่าพยายามอย่าใส่เยอะนะครับ นะให้มันมีรสชาติเจือๆหน่อยๆก็พอให้เรากินแล้วมันไม่รู้สึกจืดเกินไป ทำให้เรากินง่ายขึ้นเนี่ยนะครับ แต่ละเมนูเราก็จะสามารถ กินได้ เป็นระยะเวลานานมากขึ้นนะประมาณนั้น บางคนบอกว่าโอ้พี่ไม่ได้คลีน 100% อะไรแบบนี้นะครับ คือถ้าเกิดคลีน 100% เราหลายคนก็กินได้นะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับที่สังเกตดูแล้วเนี่ยเราจะกินได้ไม่ต่อเนื่องถ้าเกิดมันจืดเนี่ยเพราะว่าคนไทยชอบติดรสชาติ เนาะธรรมดาก็มีรสชาติหน่อยได้นะอารมณ์มันรวยกันไปนะครับอันนี้ใส่พริกไทยป่นหน่อยให้มีความหอม นะครับโอเค ไปเดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันเสร็จแล้วนะครับ ไปเลย โอเคก็อย่างที่บอกนะฮะอันนี้ ร้อนๆเลยทานกับข้าวสวยร้อนๆอีกสัก100 กรัมนะครับผมเมนูนี้จะอยู่ที่ ถ้าโดยตัวกับข้าวอย่างเดียวนะ ก็จะประมาณ100กว่าๆมัน150แคลอรี่แล้วกันปัดกลมๆไปนะครับรวม เครื่องปรุงรวมซอสให้คิดสเปรย์น้ำมันไว้ด้วยแบบว่า นะมีพลังงาน เพิ่มไปด้วยเลยนะครับก็ ลองไปทำทานกันดูนะฮะนี่ก็ง่ายๆ นะครับมีผักหลากหลายสีด้วยนะครับแล้วก็ทานง่ายย่อยง่ายนะเป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายใครชอบใจอย่าลืมกดนะติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมนะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างอยากได้อะไรเพิ่มเติมหรือมีข้อสงสัยอะไรได้หมดเลย inbox เข้ามานะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามชมครับ อย่าลืมกดนะติดตามมี playlist ให้ดูด้วยหลายรายการลองไปดูนะครับเรามีโอเคครับ